เฮ็ดบาปอ้ายข้อยเด้ คุยโทรศัพท์จนหลับ โทรศัพท์สี่เครื่อง <laughs> ตกใจ <laughs> ไอ้นกตกใจหยัง โทรศัพท์สี่เครื่องพู้นน่ะ มา <laughs> ง่วงบ่ นอนบ่ล่ะ
โอ้ย
นี่เพชรมาเลย กินข้าวบ่ มีข้าวผัดนำ แล้วก็มีแกงส้มนำ เออ น่ะ คุยโทรศัพท์แม่ เป็นแล้ว นั่งกินเลย อ่ะ เอามาทางนี้กัน โอ้โห บรรยากาศดีมาก
อ๋อ เมาแล้ว
อ่ะ นั่งกินด้วยกันนะครับ นั่งกินด้วยกันมา
บ่าวเบียร์
ฮะ
มากินมาเลย มา
นั่งเลย
มา เดี๋ยวมีแกล้มนำ
ฮะ
มา กินด้วยกันหมดเลย
กินใช่
นี่ นี่ นี่
อ๋อ กลับมานี่แล้วเหรอ
นี่เพิ่นบ่อึด ไปสั่งอยู่ที่ร้านนู่นน่ะ
สั่งแล้ว
นี่
น้องก็หน้าเด็กเด็ก
พี่นกหลับไหม
นี่เขาคุยกับสาวอยู่
โอ้ย เขาเอาผู้สาวมาให้เบิ่ง
โอ้โห
เอาสาวๆ ให้พวกพี่ดูด้วย
โอ้โห เดี๋ยว
แต่เขาบอกว่า เขาบอกว่าแฟนเขาขี้อาย
เดี๋ยว
ใครนั่งอยู่ข้างหลัง
นี่ไงเพชร
เอ้ย เอาไอ้เพชรมาพี่
โอเค เดี๋ยว
ไอ้นั่นมานอนแล้ว เอาไอ้เพชรมาพี่
โอ้ยลูก
ของใครนั่นน่ะ ของใครพี่ เอาเข้าห้องไปเลย ก็ไม่ได้ใช้
อ๋อ นิดหน่อย เบียร์
อะไรแม่ โอ้ ขี้นอนแล้วเห็นปะ ขี้นอนละ โอเค โอเค โอ้ย โอเคทุกคน มากินด้วยกันต่อนะครับ นี่ วันนี้เรามีต้มยำ ตอนแรกกินอยู่ร้าน แต่ว่าลบมากินอยู่นี่
มันอิ่ม
แต่ว่าไอ้นกหลับ ตามมา
หลับ บ่หลับหรอก มาแล้วนะ ยากที่จะหลับ
แล้วเราจะปิดแล้วเราขังแล้วเนี่ย มาละแม่ มาละแม่ นอนจนนั่นไหม เปิดไฟหนุ่มแจ้งอะไรนี่ เอาล็อกได้บ่ทีนี้ <laughs> โอเคทุกคน ไปให้กินกันก่อน จักหน่อยค่อยนอน จักอีกประมาณจัก 5 นาที ทุกคนนะฮะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กับพี่ด้วยนะครับ สวัสดีครับ